สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินตำหอยนะครับ
หอย
หอยอะไรนะหอยหวานเหรอ
หอยหวานครับผม
แต่จริงๆมันเป็นหอยอะไรไม่รู้ ไม่ใช่หอยหวาน
ใช่
หอยอะไรนะ
ผมดูมาถ้าเป็นหอยหวานนะสีมันจะดูสดใสกว่านี้
จัดเลยคุณผู้ชมตำใส่น้ำปลาร้าแบบนัวๆนะครับผม น้ำ
เนี่ยหอยหวาน
น้ำปลาร้าอยู่ข้างหน้า นี่ โหแล้วช้อนส้อม
แต่เขาบอกว่าหอยหวานนี่จริงอร่อยกว่าไอ้ตัวนี้นะพี่เกม
ใช่ มันไม่หาไม่ได้เลย อืม นี่เขาหวานแล้ว
นี่ก็อร่อยแล้วล่ะ
อืม หวานน้ำตาลครับ
ฮะ เอาหน่อย
<laughs> อันนี้ก็หวานแล้ว อืม ไม่ต้องใช้ส้อมเลย
เนื้อมันมีเยอะ
อืม มาคุณผู้ชมก็ ลุยครับผม
อุ้ยมันไม่แข็งเลยพี่เกม
ใช่ พบเจอกันในเที่ยงแบบนี้นะครับชวนคุณผู้ชม กินส้มตำกินของแซ่บๆด้วยกัน นี่
ตัวนี้เบลอเลย
อือหือ
ใหญ่มาก หวานน้ำตำ
ไม่แกะง่าย แกะง่ายไม่ต้องใช้ส้อม
เอ้ยมีมีไข่ไหมเนี่ยพี่เกม
ฮะ
มีตัวที่มีไข่ไหม
ยังไม่เจอ
กินมันหอยจุ๊บหอยขม
ฮะ
กินเหมือนกัน
แกะแล้วก็ไปไปแกง
ใช่
แกงกะทิ
อืม
หอยหวาน
ดูดิโอ้
แต่มันไม่ถูกเหมือนหอยขมมาดิ
ใช่ มันอร่อยกว่าด้วยตัวใหญ่
อืมอร่อย อืม
แซ่บเลยน้ำตำอ่ะ อืมแกะง่ายนะพี่เกม
ใช่
วันนี้นึ่งใช่ไหมเนี่ย
นึ่งครับ
อ๋อ นึ่งกับต้มอ่ะผมว่าแกะง่าย เอาย่างน่าจะเหนียวอยู่
ใช่ มันแห้ง เวลาปิ้งย่างมันแห้งไง แต่นึ่งนี่มันมันมันไม่แห้งมันออกง่าย
สามตัวทีเดียวเลย
โอ้โห
มันบสะใจครับผมโอ้ย
คักขนาดนนแม่มา มาอันนี้
เอ้ย มาเด้อคุณผู้ชม
อ่า
อืม โอ้โหกลิ่นอื้อล้ำกว่า เต็มปากเต็มคำอ่ะ
นี่
อืม
เฮ้ย หล่น
บางตัวให้มันติดฝาเราไม่ต้องจิ้มก็ได้เนาะเราดึงออกมาอย่างนี้เลย
ฮะ
เอา <laughs> ดึงไม่ออก
นี่คุณผู้ชม แซ่บครับผม อืม
ผักบุ้งเปิงกันเลย
ผักผักไม่ค่อยเปลืองหรอกเพราะว่ามันเป็นหอย มันไม่ใช่ส้มตำไง
อ่า
มันมีแต่หอยอ่ะ โอ้ ตัวปลาเอฟเลย อือหือคุณผู้ชม
มันไม่ได้หวานนะพี่เกมหอยเนี่ยมันมัน เนื้อมันเยอะมันมันอ่ะ
มันหวานน้ำตาลจากน้ำตำ
ใช่หวานน้ำตาล
<laughs>
<laughs> แต่หอยอะตัวหอยมันมัน
มันก็มีความหวานแหละ หวานนิดนึง หวานมันอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโดนแล้ว
อืม อืม
อืม
โอ้โห
อืมปอด มันอยู่ยังไงเนาะหอยเนี่ย
อืม
มันอยู่ยังไงเนาะ อุ้ยมันมันมัน
Google มี อยากรู้อ่ะ <laughs> อืมอร่อยมากคุณผู้ชม ตัวใหญ่ๆนะครับผมอย่างมันเลย อืมตัวเนี้ย
ตัวบุกเอฟ
อือหือ อือหือ
กินเพลินเลยอะ
อืม
<laughs> กินเพลินมาก
ไม่มีหอยเน่าเลยนะ
ไม่มี มีแต่แบบใหญ่ๆทั้งนั้น
อือโอ้
ว้าตุนเลย
ตัวนี้ใหญ่มากครับ หลุดออกมาให้หมดไหมโอ้โห
สู้อย่างนี้ยังไงครับ นี่
อืม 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 ตัวเล็กมันกว่า ตัวเล็กมันกว่าปะ
ผมว่าไม่ต่างกัน
ตัวใหญ่กรึบๆนะ
ผมผมชอบตัวใหญ่มันแน่นดีมันเต็มปากเต็มคำ
อืม อืม
เดี๋ยวนะผมผมอยากลอง อย่างหนึ่ง
ฮะ
หาตัวที่ไม่มีฝากันแป๊บนึงนะ อ่ะ เออไม่ได้ตัดก้นลืม <laughs> กะจะดูดมันหอยจูบซะเลย
มิสเตอร์นนท์เป็นไรเนี่ย เบอร์นะเนี่ยตั้งแต่มีพีมีแฟนนะ
ฮะ
ฮะ ตำหอยครับตำหอย นนท์เคยตำเปล่าหอยฮะ
ตำครับชอบตำมากเลย
ตำไม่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 แผ่วเลยเนาะ
ส้มตำอะไรเงี้ยตำหอยได้หมดอ่ะ
อืม
ผมถนัด ทำส้มตำ
อืม เขาก็มาให้ตำบ่อยด้วยอ่ะ
ฮะ
หึ
ใคร
เพื่อน ให้มาให้เพื่อนเพื่อนอยากกินส้มตำก็ให้
ฮะ อ๋อใช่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 เพื่อนมาบ้านผมบ่อยมา
ก็ให้ นนท์ก็ตำให้เพื่อน
เพื่อนอยากกินส้มตำใช่ชอบ
ปาด แต่ว่าอยู่นะ
ปากใจก็ต้องเอาคำใหญ่ๆอืม
มันแกะตอนไหนเนี่ย แกะเร็วแต่ว่า
โอ้ย ผมกินอีลำก็เยอะเลย
โอ้ยลงไปแล้วตัวหนึ่ง
ฟินมากคุณผู้ชม
อยากกินทุเรียนอีกแล้ว
ฮะเรียนเร็วเหรอ
แต่งบประมาณไม่มีสิ ตังหมด ตังหมดไอ ไอ้เฮ้ยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย หลุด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  หลุดมันหลุด เหมาะขนาด
อืม อืม ให้เข้าไปกินอย่างอื่นดีกว่า
เอา
อร่อย <laughs> เอาหมดนน หมดเลย เดี๋ยวไม่หมดเขาว่าไม่อร่อย
เผ็ดไป
อืม
เออเข้มเร็วจังอะ
เดี๋ยวก็หมดก่อนอีกช้า แซ่บมาก
นัวนัวหอย
กินเร็วหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่ทันนนนนชอบหอยด้วย เนาะ อือหือ
ตัวสุดท้าย อร่อย
สุดยอดคุณผู้ชมแป๊บเดียวหมดนะครับผมสิบกว่านาที คุณผู้ชมก็ลองลองมาตำได้นะครับผมหลังจากที่
สองโล
เอาไปเผาหรือว่าไปอย่างเงี้ยจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเรามาตำก็อร่อยเหมือนกันคุณผู้ชม นี่ก็ทำกินบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมเมนูนี้นะฮะตัวนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมและก็น้องด้วยนะครับแล้วพบเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม
สุดยอดสุดยอด ครับผม
วันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้หอยสองโลแป๊บเดียว